ครับอันนี้ก็ช่วงสายนะครับแปดโมงกว่าๆนะครับก็เพิ่งเดินเสร็จนะครับก็พอได้ของอยู่หลายชิ้นนะครับเดี๋ยวจะลองส่องให้ดูกันที่ตลาดเลยนะครับ ก็นี่นะพี่พี เอฟ ซี ก็ขออนุญาตแบบว่าสดๆกันบนรถนะครับก็พอมีได้หลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะวันนี้เดี๋ยวถ่ายคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะครับ <laughs> นี่ได้ เจอเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเกล็ดกระดี่เลย นะ ได้มาหลายชิ้นอยู่นะครับสมเด็จก็มีอยู่องค์สององค์นะครับ นี่ จอบเล็ก เก่าอีกแล้ว หลวงพ่อเงินนะครับ เหมือนเขาเปียกสีผึ้งหรือเปียกอะไรมาก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ สมนิยมองค์นี้ก็สวยเด็ดนะครับองค์นี้ ก็ เดี๋ยวผมจะต้องตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน พี เอฟ ซี ก็อันนี้ก็เป็นผลงานเล็กน้อยนะครับที่ได้เดิน สองชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะลงประมาณสักช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ ครับพี่พี เอฟ ซี ยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับคลิปที่ถ่ายมาก็น่าจะนาทีเศษนะครับยังไงก็ไม่วันนี้ไม่ได้ถ่ายภาพแบบจริงจังนะครับถ้าท่านใดดูแล้วชื่นชอบ ก็ทักมาได้นะครับสำหรับคลิปสั้นๆแค่นี้นะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณครับ